ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับเหรียญสิบบาทนะครับที่ระลึกนะครับ ซึ่ง เหรียญสิบบาทนี้ยังไม่เคย นำมารีวิวเลยนะครับเพราะว่าเป็น เหรียญสิบบาท ที่ผลิตค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแค่สองล้านเหรียญเองนะครับ ก็เป็นเหรียญสิบบาทที่ เป็นวาระที่ ยี่สิบหกนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ระลึกอีกเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ ถ้าบอกว่ามีราคาก็มีราคาจริงๆนะครับ ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ หลายเท่าตัวกับหน้าเหรียญนะครับ ก็ได้นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับว่า เหรียญ ที่ระลึก แต่ละเหรียญนะครับที่พี่ๆน้องๆได้เก็บสะสมไว้ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างที่ราคาที่จะดีสูงอย่างมากนะครับ ก็ได้นำมาฝากนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเหรียญนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตเท่าไหร่แล้วก็ราคานะครับ ความหนาและก็ เรื่องขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับมีในลักษณะไหนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อนนะครับ ครับเหรียญสิบบาทนะครับสองสีนะครับวาระที่ ยี่สิบหกนะครับ ครบรอบเจ็ดสิบปีนะครับ ราชบัณฑิตสถานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์นะครับโลหะสองสีนะครับสีขาวและสีทองนะครับราคาสิบบาทนะครับ ไม่ขัดเงานะครับวงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะครับขออนุญาตนะครับเนี่ย เอาให้เห็นชัดๆเลยนะครับ สลับเรียบนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็อยู่ที่ยี่สิบหกมิลนะครับจากมุมนี้มานี่นะครับยี่สิบหกมิล ขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สองจุดสอง มิลนะครับ ครับทีนี้เราไปดู ลวดลายด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จนะครับพระปรมินทรานะครับ มหาประชาธิปกนะครับ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับและ พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรานะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทั้งสองพระองค์นะครับ พินพระพักตร์นะครับตรงนะครับทั้งสองพระองค์นะครับ ทรงสลอง พระวงศ์นะครับชุดไทยนะครับขอบเหรียญด้านขวานะครับ มีอักขระนะครับอักษร พระปรมาภิไธยย่อนะครับป ปลนะครับ ภายใต้พระปรมาภิไธยย่อนะครับก็จะเป็น มหามงกุฎนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นพระปรมาภิไธยย่ออยู่มุมด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับก็จะมีปรมาภิไธยย่อนะครับ อักษรย่อนะครับพปลนะครับภายใต้พระปรมาภิไธยย่อนะครับก็ เป็นมหามงกุฎนะครับ ก็จะอยู่ด้าน ขวานะครับ ทั้งสอง พระองค์นะครับก็ เป็นสัญลักษณ์ของทั้งสองพระองค์นะครับทีนี้เราไป ดูด้านหลังกันนะครับ แต่ในลักษณะของเหรียญนะครับ ตรงจุดนี้นะครับจะมีแบบขึ้นเป็นเนินสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ จะเป็น ภาพนะครับก็ในลักษณะของขึ้น สี ขาวกับสี ทองเหลืองเนี่ย จะขึ้นเนินสักนิดหนึ่งนะครับจะเป็น รูปของพระองค์ทั้งสองพระองค์นะครับ จะขึ้นเนินสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นเหรียญ สิบบาทนะครับ ที่ระลึกนะครับ ครบรอบเจ็ดสิบปีนะครับของ ราชบัณฑิตนะครับ สถานนะครับด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายนะครับ ราชการของ ราชบัณฑิตสถานนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบน มีข้อความว่า เจ็ดสิบปี ราชบัณฑิตสถานนะครับ เบื้องล่างนะครับมีข้อความ ว่าสามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ และมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ มุมด้านล่างนี้ นะครับ ระหว่างข้อความ เบื้องบนนะครับกับเบื้องล่างนะครับด้านขวานะครับมีเลขบอกราคาว่า สิบบาทไทย นะครับด้านซ้ายมีข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่มุมนี้นะครับ รูปขั้นระหว่างตรงกลางเนี่ยเป็นราชบัณฑิตสถานนะครับก็จะมีคำว่าบาทอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ ครับทีนี้เรามาดู วันที่ครบรอบวาระนะครับก็คือเป็นวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ วันที่ครบรอบ ประกาศใช้นะครับก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ดมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ จำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่สองล้านเหรียญนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของน้ำหนักนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ ครับ ก็มาดูในเรื่องของ ราคากันนะครับ ราคาของเหรียญสิบบาทนี้นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ผมดูตามเพจนะครับ